กล้วยพร้อม
พร้อม
3 4
กล้วยกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยเต็มไปด้วยสรรพคุณ ประโยชน์ล้วนเกื้อหนุนเป็นต้นทุนวิถีไทย เกิดแก่และเจ็บตายใช้กล้วยได้จรรโลงใจ ทุกส่วนล้วนใช้ได้จงจำไว้เรื่องกล้วยกล้วย
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมเด็กชายตะวันพิมเสน
ดิฉันเด็กหญิงกมลชนกอ้นเบ้าค่ะ
กระผมเด็กชายจิรายุทธดอกพุธครับ
วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พวกเรามานำเสนอรายงานจากหนังสือสารานุกรมไทย เรื่อง
กล้วย
รากเหง้าวิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์ Be Proud of Banana
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาพูดถึงที่มาและความสำคัญกันก่อนเลยนะครับ โดยกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นพืชของคนไทยมาช้านาน โดยคนไทยเนี่ยนะครับรู้จักใช้ประโยชน์ของกล้วยในการทำสิ่งต่างๆ นอกจากบริโภคเป็นอาหารแล้ว คนไทยรู้จักใช้ทุกส่วนของกล้วยในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งคณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา ส่วนเกิดพลังในการเรียนรู้อย่างแท้จริงที่ได้จากการอ่านหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน จึงเป็นเหตุให้คณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา สนใจที่จะศึกษาในหัวข้อเรื่องกล้วย รากเหง้าวิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์ครับ
และวัตถุประสงค์ของรายงานการศึกษา 1. เพื่อศึกษาประโยชน์ของกล้วยในวัฏจักรรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย 2. เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องกล้วยในวัฏจักรรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย ขอบเขตในการศึกษารายงาน 1. ด้านระยะเวลา 2. ด้านเนื้อหา 3. ผู้ให้ข้อมูลหลัก 4. ด้านการศึกษาหาข้อมูลเชิงคุณภาพ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ข้อได้สนเทศ เรื่องประโยชน์ของกล้วยกับกล้วยในวิถีชีวิตของคนไทย 2. ได้เผยแพร่ความรู้เรื่องกล้วย 3. ได้ฝึกทักษะกระบวนการเชิงคุณภาพ จากรายงานการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่ม 10 คณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา ได้ศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทย อ้างอิงโดยเบญจมาศศิราย้อย และหนังสือบทความวิชาการ อ้างอิงโด รพีพันธ์เทียมเดช ตลอดจนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเรื่องประโยชน์ของกล้วยกับกล้วยในวิถีชีวิตของคนไทยค่ะ
จากการรายงานนำเสนอพวกเราได้ใช้กลวิธีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้คือ 1. การกำหนดเรื่องที่จะศึกษาข้อมูล 2. การรวบรวมข้อมูล โดยพวกเราได้สร้างเครื่องจัดเก็บข้อมูลมา 2 แบบดังนี้คือ 1. ประเด็นการสัมภาษณ์ และ 2. การวิเคราะห์เอกสาร โดยพวกเราได้ศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทย บทความวิชาการ และอินเทอร์เน็ต และผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 4 คน ขั้นตอนที่ 3 การนำข้อมูลมาประเมินคุณค่า ขั้นตอนที่ 4 การนำข้อมูลมาวิเคราะห์และจัดหมวดหมู่ ขั้นตอนที่ 5 การนำข้อมูลมาสรุป เรียบเรียงและเผยแพร่ โดยพวกเราได้สรุปข้อมูลมาเป็นรายงาน และพวกเราได้เผยแพร่ทั้งหมด 3 อย่างดังนี้คือ 1. ขบวนการพี่สอนน้อง 2. เสียงตามสาย 3. ป้ายนิเทศ
ผลของการดำเนินการนะครับ มีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วย และวิถีชีวิตของคนไทย ดังกับเพลงที่เราได้ประพันธ์ขึ้นข้างต้นครับ 2. ได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วย และรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย สู่ผู้ที่สนใจได้รับทราบ โดยเรามีเทคนิคดังนี้ครับ เรียนรู้ เข้าใจ ซ้ำ ย้ำ ทวน และพัฒนาครับ
จากรายงานการนำเสนอพวกเราสรุปได้ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่อยู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย กล้วยยังสามารถใช้ได้ทั้งต้น ใบ ผล และยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารของคาวของหวาน รวมอีกทั้งกล้วยยังนำไปประกอบพิธีกรรมต่างๆได้ และกล้วยยังสามารถนำไปทำเป็นสิ่งอื่นๆได้อีกมากมาย อภิปรายผล จากรายงานการศึกษาเรื่องกล้วย จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยข้อมูลเชิงคุณภาพ โดยข้อมูลเชิงคุณภาพชั้นปฐมภูมิและชั้นทุติยภูมิ ในรูปแบบต่างๆ เช่น หนังสือสารานุกรมไทย บทความวิชาการและอินเทอร์เน็ต และสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 4 คน
ท่านคณะกรรมการเห็นใช่ไหมคะว่าพวกเราเนี่ยได้ใช้กลวิธีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน จึงออกมาเป็นรายงานการศึกษาเรื่องกล้วยรากเหง้าวิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์และท่านคณะกรรมการท่านใดนะคะ อยากติดตามผลงานของพวกเราทาง YouTube สามารถสแกน QR Code ด้านหลังของพวกเราได้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ